กฎจักรวาล สวัสดีครับ ผมลืมใส่กฎไตรลักษณ์ในธรรมหมวดสังขตธรรม จึงมาทำคลิปแก้ไข เริ่มต้นจักรวาล จักรวาลมีเพียงสิ่งหนึ่งและเป็นสิ่งเดียวที่มีอยู่จริง ชื่อว่าจิตหนึ่งหรือพุทธะ หรืออสังขตธาตุ หรือพระเจ้า แต่ไม่ใช่ผู้สร้าง ซึ่งไม่ใช่คน ไม่มีอารมณ์ ความรู้สึก ไม่สามารถดลบันดาลให้ใครสุขทุกข์ได้ เป็นเพียงธาตุรู้ ทุกอย่างเป็นไปตามกฎธรรมชาติ เรียกว่า ตถตา ซึ่งจิตหนึ่งหรือพุทธะนั้น ไม่มีสี ไม่มีคุณสมบัติในการตั้งอยู่ ไม่มีการปรากฏ มีอยู่แต่เหมือนกับความว่าง ต่อมาด้วยเหตุปัจจัยทำให้เนื้อจักรวาลหลุดออกมา ซึ่งมีอาการสั่น เนื่องจากตัวมันเกิดจากอสังขตธาตุ ซึ่งไม่มีคุณสมบัติในการตั้งอยู่ ไม่มีการปรากฏ ทำให้สิ่งที่เหลืออยู่เป็นเพียงคลื่นหรือการสั่นสะเทือนเท่านั้น ดังนั้นทุกอย่างที่เกิดปรากฏจึงตกอยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์ คือเป็นคลื่นเกิดดับ เมื่ออนุภาคเหล่านี้รวมตัวเป็นสิ่งต่างๆ มีสิ่งไม่มีชีวิต พืช และสิ่งมีชีวิตที่มีจิตวิญญาณ ซึ่งสิ่งมีชีวิตที่มีจิตวิญญาณ ก็ต้องตกอยู่ภายใต้กฎอิทัปปัจจยตาและปฏิจจสมุปบาท